สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ใช้น้ำมันมะกอก Extra Virgin ทอดไฟแรง ของดีที่กลายเป็นร้ายเมื่อเจอความร้อน สิ่งที่ควรรู้ 1. จุดเกิดควันต่ำ สารอาหารหายเกลี้ยง น้ำมันมะกอกสูตร Extra Virgin มีจุดเกิดควันหรือ Smoke Point ต่ำเพียง 160 ถึง 190 องศาเซลเซียส เมื่อเจอไฟแรง สารต้านอนุมูลอิสระและวิตามินที่มีประโยชน์จะถูกทำลายจนหมดค่า กลายเป็นน้ำมันธรรมดาที่ราคาแพง 2. เปลี่ยนเป็นสารพิษ เมื่อน้ำมันร้อนจนเกินจุดเดือด และเกิดควันโขมง จะเกิดปฏิกิริยาเคมี เปลี่ยนโครงสร้างไขมันให้กลายเป็นสารพิษจำพวกอะโครลีน และสารอนุมูลอิสระ ซึ่งเสี่ยงต่อการก่อมะเร็ง และระคายเคืองปอด สิ่งที่ไม่ควรทำ 1. ห้ามใช้ทอดแบบน้ำมันท่วม Deep Fry ห้ามนำ EVOO มาทอดไก่ ทอดเฟรนช์ฟรายส์ หรือผัดไฟแดงแรงๆ เด็ดขาด เพราะน้ำมันจะไหม้ก่อนที่อาหารจะสุก ส่งกลิ่นเหม็นหืน และทำให้รสชาติอาหารขม 2. ห้ามฝืนใช้เมื่อควันขึ้น หากเผลอตั้งกระทะทิ้งไว้ จนน้ำมันมะกอกเริ่มมีควันสีขาวหรือเทาลอยขึ้นมาแล้ว ห้ามใส่อาหารลงไปผัดต่อ ให้เททิ้งทันที เพราะโครงสร้างทางเคมีพังทลายไปแล้ว ข้อแนะนำ 1. เลือกสูตรที่ผ่านกรรมวิธี ถ้าจะทอด หากต้องการใช้น้ำมันมะกอกทำอาหารผ่านความร้อนสูง ให้เลือกขวดที่เขียนว่า Olive Oil เฉยๆ หรือ Light หรือ Extra Light สีเหลืองจาง เพราะทนความร้อนได้สูงกว่า และราคาถูกกว่า 2. กินสดคุ้มค่าที่สุด เก็บ Extra Virgin สีเขียวเข้ม ไว้ใช้ราดสดบนสลัด พาสต้า หรือจิ้มขนมปังหลังจากปรุงเสร็จแล้ว จะได้รับรสชาติหอมละมุน และประโยชน์ต่อสุขภาพแบบ 100% หวังว่าทุกท่านเมื่อฟังแล้วจะนำไปปรับใช้กันนะคะ จากที่ทุกท่านฟังแล้ว ถ้าพอได้ประโยชน์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ